ผมกับมายเดินทางมาพักที่ประจวบ1คืน ก่อนมีแผนเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตในวันนี้ การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางลงภาคใต้ครั้งแรกของผมแต่กับมายที่เคยได้ยินมาว่าไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่มายมา เพราะมายเป็นคนในพื้นที่และบ้านเกิดของคุณแม่มายก็อยู่ภาคใต้ด้วย ก็เลยได้ใช้โอกาสนี้ให้มายเป็นไกด์พาเที่ยวภาคใต้ในทริปนี้เลย ผมเดินทางมาประมาณ 3 ชั่วโมงก็เข้าจังหวัดชุมพรและหาอะไรกิน การลงใต้สิ่งที่ผมคิดไว้ในหัวเสมอในเรื่องการกินนั้นก็คงจะเป็นข้าวแกงใต้ที่หากินได้ง่ายตามระหว่างทาง และได้มาลองลิ้มรสชาติของภาคใต้จริงๆก็ทริปนี้แหละ ผมเดินทางไปบนถนนเส้นหลักและซึมซับกับบรรยากาศข้างทางและเรียนรู้ไปกับเส้นทางใหม่ๆครั้งแรกในการเดินทางครั้งนี้บางครั้งผมก็รู้สึกแปลกใหม่ไปอีกแบบนะ เอาจริงๆในทริปนี้เราสามารถนั่งเครื่องไปลงที่ภูเก็ตเลยก็ได้ แต่ผมคิดว่าถ้าเราลองขับรถไปและเรียนรู้เส้นทางใหม่ๆและซึมซับเรื่องราวระหว่างทาง ทำให้เรารู้สึกชอบมากกว่าการเดินทางรวดเดียวจนถึงเป้าหมาย อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ผมคงชอบความรู้สึกตอนเจอสิ่งใหม่ๆระหว่างทางมากกว่า ก็เลยแลกกันไป เดินทางมาประมาณ 6 ชั่วโมงผมกับมายก็เดินทางมาถึงจังหวัดภูเก็ต เราขับรถผ่านสะพานสารสินสะพานนี้เชื่อมระหว่างจังหวัดพังงากับจังหวัดภูเก็ต และสะพานนี้ยังเป็นที่รู้จักจากตำนานความรักของโกดำและกิ้ว ซึ่งถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ด้วยนะ เราเดินทางเข้าอำเภอเมืองภูเก็ตก่อนและมีแผนเดินทางเข้าที่พักและได้จองไว้ที่ป่าตอง กับเส้นทางที่ลัดเลาะไปตามภูเขาและริมทะเลสวยๆของทะเลอันดามันกับระหว่างทางที่รถติดเพราะไฟแดงของจังหวัดภูเก็ตเยอะมากทำเอาใช้เวลาสักพักก่อนถึงที่พักเลย เราพักที่คารีแมสโฮเทลป่าตองในราคา 1,000 บาทต่อคืน และจองที่พักไว้ 2 คืนในทริปนี้ เราสองคนเช็คอินที่พักและพักผ่อนก่อนออกไปหาอะไรกินกันในช่วงเย็น ผมกับมายชวนกันออกไปหาอะไรกินกันที่หาดป่าตองกับบรรยากาศยามค่ำคืนที่คลึกครื้นและเต็มไปด้วยแสงสีและเสียงดนตรีจากร้านต่างๆที่อยู่รอบๆมองไปทางไหนก็เจอแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเรียกได้ว่ากลายเป็นเมืองนานาชาติไปแล้วเลยเราได้เดินเล่นอยู่สักพักและหาอะไรกินก่อนพักผ่อนในวันนี้ เช้าวันที่ 2 ที่ภูเก็ตวันนี้ผมและมายมีแผนที่จะออกไปจุดเที่ยวต่างๆที่ plan ไว้และจุดแรกที่เราไปถ้าหากมาภูเก็ตแล้วไม่มาที่นี่ก่อนก็เหมือนมาไม่ถึงและเป็นจุดเช็คอินที่ใครๆมาก็ต้องมาแวะจุดนี้สักครั้ง นั่นก็คือย่านเมืองเก่าภูเก็ต เมืองเก่าภูเก็ตล้อมรอบไปด้วยตึกที่มีสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีสสีสันสดใสผสมผสานกันระหว่างตะวันออกกับตะวันตก ผมและไมค์ได้มาถึงย่านเมืองเก่าและผมก็ได้ซึมซับกับบรรยากาศและเรื่องราวของเมืองเก่าและอาคารบ้านเรือนในย่านนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์มีลักษณะเป็นตึกแถว2ชั้นสีสันสดใสหลังคาจั่วต่ำหน้าต่างโค้งและลวดลายปูนปั้นที่ละเอียดอ่อนสไตล์ที่เรียกว่าชิโนโปรตุกีสซึ่งเป็นการผสมผสานของศิลปะจีนกับยุโรปตะวันตกเมืองเก่าภูเก็ตมีรากเหง้ามาจากชาวจีนฮกเกี้ยนที่อพยพเข้ามาทำเหมืองแร่ในสมัยก่อนผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยและมาเลทำให้ที่นี่มีประเพณีและอาหารท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง พอเราใช้เวลาที่เมืองเก่าเสร็จก็ออกไปหาอะไรกินในช่วงเที่ยงของวันและไม้ก็ได้แนะนำสถานที่กินข้าวที่หาดราไวย์และมีอาหารทะเลสดๆให้เลือกและอยากให้ลองไปชิมสักครั้งคนที่มาภาคใต้บ่อยแบบไม้ได้แนะนำมาผมก็ปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องลองไปดู ขับมาสักพักผมก็มาถึงหาดราไวย์
ตอนนี้เวลาเที่ยงที่ภูเก็ตนะครับ เราไปกินข้าวที่ร้านมุกมณีนะ ก็จะเป็น อาหาร ทะเลที่ คุณไมค์เขา request ไว้นะฮะว่าจะพามากินนะ ถ้าหากมานะ จะตั้งกล้องอีก ถ้าหากมาภูเก็ตต้องมาที่นี่ไม่กินไม่ได้นะ
หาดราไวย์เป็นเหมือนหาดชาวประมงเป็นหาดที่อยู่ล่างสุดของจังหวัดภูเก็ตคนส่วนใหญ่จะเดินเล่นชมวิวถ่ายรูปและกินอาหารทะเลกันที่นี่เพราะมีตลาดราไวย์ที่มีอาหารซีฟู้ดสามารถให้ร้านอาหารไปปรุงได้เลยและคิดราคาตามกิโลกรัมและมีอาหารทะเลหลากหลายให้เลือกอีกด้วย เราได้พูดคุยและหาที่ไปกันต่อว่าจะไปไหน เพราะเราไม่ได้วางแผนอะไรไว้มากนัก และได้เป้าหมายต่อไปนั่นก็คือหาดยะนุ้ยที่ได้คำแนะนำจากเพจ Thailandism ที่เราได้จองทริปไปเกาะพีพีไว้ หาดยะนุ้ยเป็นชายหาดเล็กๆที่เงียบสงบและมีเสน่ห์เฉพาะตัวตั้งอยู่ทางใต้ของเกาะภูเก็ต ใกล้กับแหลมพรหมเทพและจุดชมวิวกังหันลม แม้จะไม่ใช่หาดที่มีชื่อเสียง แต่หาดยะนุ้ยกลับเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย และสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอย่างแท้จริง หาดยะนุ้ยมีลักษณะเป็นอ่าวเล็กๆที่มีโขดหินและสันทรายยื่นออกไปสู่เกาะเล็กๆกลางทะเล น้ำทะเลสีฟ้าใสและเม็ดทรายละเอียดทำให้ที่นี่เหมาะสำหรับการเดินเล่นถ่ายรูปหรือพักผ่อนริมชายหาด บรรยากาศที่เงียบสงบและคนไม่พลุกพล่านมากนักเหมาะสำหรับผู้ต้องการพักผ่อนและมาถ่ายรูปชิลๆได้เลย พวกเราใช้เวลาเดินเล่นและถ่ายรูปกับเก็บบรรยากาศอยู่สักพักก็คิดจะไปแวะพักที่หาดกะตะต่อ ที่จริงภูเก็ตยังมีที่เที่ยวอีกหลายจุดที่เอาจริงๆมาอยู่แค่3วัน2คืนเราอาจจะเก็บได้ไม่หมดนะ แต่ก็ได้ไปจุดหมายหลายๆจุดที่มีชื่อบ้างและบางครั้งเราก็เพิ่งรู้จัก ผมที่เคยมาครั้งแรกก็ยังงงๆทั้งด้านภาษาและคนในพื้นที่ที่ผมเพิ่งได้มาซึมซับและได้พูดคุยกับพี่ๆเอาจริงๆมันก็คือการเปิดประสบการณ์ใหม่ในรูปแบบการเดินทางที่ผมได้เริ่มทำ ผมใช้เวลาสักพักและนั่งเงียบๆกลับมาอยู่ริมหาด ปล่อยเวลาให้ไหลไปช้าๆ และเห็นนักท่องเที่ยวหลายๆกลุ่มเดินผ่าน แต่ละคนต่างมีเรื่องราวของตัวเอง ส่วนผมก็แค่เป็นคนเฝ้ามองโลกหมุนไปอย่างสงบ ที่แตกต่างจากมาที่ค่อนข้างจะชินกับทะเลและภาษาและเรื่องราวที่นี่ ในช่วงเย็นผมมีเป้าหมายในใจว่าถ้ามาภูเก็ตครั้งแรกและไม่ไปจุดนี้เลยก็คงจะรู้สึกเสียใจอยู่ไม่น้อย นั่นก็คือแหลมพรหมเทพ และช่วงที่ผมกับไมค์ไปก็ตรงกับวันหยุดของเดือนเมษาพอดี นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะและแหลมพรหมเทพก็เป็นจุดหมายที่ทุกคนต้องการมาดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่ คนเลยจะเยอะเป็นพิเศษในวันนี้ ผมกับไมค์ได้จอดรถและเดินไปจุดแหลมที่คนส่วนน้อยจะเดินไปกับบรรยากาศที่แสงแดดกำลังจะหมดลงและนักท่องเที่ยวจุดนี้จะไม่ค่อยเยอะมากนัก แหลมพรหมเทพตั้งอยู่ห่างจากหาดราไวย์ประมาณ 2 กิโลเมตร เป็นแหลมที่อยู่ตอนใต้สุดของจังหวัดภูเก็ต มีทัศนียภาพที่สวยงามและเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่ได้รับความนิยมมาก และเป็นที่ตั้งของประภาคารกาญจนาภิเษกและสุดปลายของแหลมพรหมเทพมีชื่อว่าแหลมเจ้า บริเวณตัวแหลมที่ยื่นออกไปในทะเลมีลักษณะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยต้นตาลที่ขึ้นอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆ เราสองคนใช้เวลาสักพักซึมซับกับบรรยากาศก่อนเดินทางกลับที่พักในวันนี้ เช้าวันที่ 3 เราตื่นขึ้นและเช็คเอาท์ออกจากที่พัก และเดินทางไปจุดหมายต่อไปที่ไม้ได้แนะนำในเช้านี้ นั่นคือเราจะไปกินติ่มซำพอได้รู้มาว่าการไปกินติ่มซำที่ภูเก็ตกลายเป็นเรื่องที่หลายๆคนแนะนำกัน เพราะติ่มซำที่ภูเก็ตมีลักษณะเฉพาะตัวแตกต่างจากที่อื่นในไทย โดยมีเหตุผลหลักๆ คือวัฒนธรรมชาวจีนฮกเกี้ยนที่เข้มข้น ภูเก็ตเป็นเมืองที่มีรากฐานมาจากชาวจีนฮกเกี้ยนที่อพยพมาตั้งแต่สมัยบุกเบิกเหมืองแร่และสูตรอาหารโดยเฉพาะติ่มซำจึงมีการผสมผสานระหว่างจีนฮกเกี้ยนกับรสชาติท้องถิ่นแบบใต้ และต้องมากินตอนเช้าเท่านั้น ไมค์ได้แนะนำร้านซุปเปอร์ติ่มซำและไมค์ได้สั่งอาหารและเลือกให้ผมเพราะผมไม่ค่อยได้กินติ่มซำสักเท่าไหร่ ผมเลยเลือกไม่ถูกว่าจะกินอะไรดี และผมก็เป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว เลยให้ไมค์จัดการทั้งหมด และผมก็ได้สั่งบะหมี่มากินด้วยในเช้านี้ การได้มาลิ้มรสชาติติ่มซำที่ภูเก็ตเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดในการเดินทางมาที่นี่ครั้งแรก เพราะภูเก็ตมีวัฒนธรรมจีนฮกเกี้ยนที่ชัดเจนและติ่มซำจึงเป็นอาหารเช้าที่ผูกพันกับวิถีชีวิตคนที่นี่มานานมาก พอเราสองคนกินข้าวเช้าเสร็จก็ออกเดินทางไปจุดหมายต่อไป และผมมีแผนที่จะเดินทางไปเกาะที่อยู่ติดกับภูเก็ต และรถสามารถไปที่นั่นได้นั่นก็คือเกาะสิเหร่เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวเลชาวอุรักลาโวยหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าชาวไทยใหม่ ที่มาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ที่เกาะสิเหร่มีจำนวนมากกว่า 200 หลังคาเรือน และจุดหมายแรกในเกาะสิเหร่ที่ผมได้หาข้อมูลผ่าน Google ก็ได้จุดหมายเป็นวัดเกาะสิเหร่เป็นวัดประจำเกาะและมีพระธาตุอินแขวนจำลองอยู่จุดบนสุดของที่ตั้งวัดด้วยนะ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปขนาดใหญ่และสามารถชมวิวทะเลได้อย่างสวยงาม ผมกับไมค์ได้จอดรถไว้ที่วัดและได้ให้คุณพ่อพาขึ้นไปและได้น้ำใจจากชาวบ้านอีกหนึ่งคันพาขึ้นไปด้วย พอผมมาถึงจะเห็นบันไดเพื่อเดินขึ้นไปสักการะพระธาตุกับบรรยากาศที่เงียบสงบไม่มีนักท่องเที่ยว ผมกับไม้ก็เดินขึ้นไปกัน2คน พระธาตุอินแขวนจำลองวัดสิเหร่ตั้งอยู่ที่วัดเกาะสิเหร่ในเมืองภูเก็ต พระธาตุอินแขวนที่นี่ถูกสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของพระพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวมอญที่มาทำงานอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต การก่อสร้างพระธาตุอินแขวนจำลองนี้เริ่มต้นในปีพ.ศ. 2548 โดยมีหลวงพ่อสุภากันตสีโล เป็นผู้ดำเนินการร่วมกับช่างชาวมอญและได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธาในชุมชนนอกจากนี้ ยังมีพิธีอัญเชิญพญานาคราชมาคุ้มครองปกปักรักษาองค์พระธาตุเมื่อเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2559 ด้วย พอเราลงมาจากวัดเกาะสิเหร่ผมกับไมค์ก็ได้ไปหาอะไรกินในช่วงเกือบเที่ยงที่หาดศิลาพันธ์ที่อยู่ทางใต้สุดของเกาะ เป็นหมุดหมายที่ไม่ได้วางแผนไว้ และหาดศิลาพันธ์เป็นหาดที่เงียบสงบที่ไม่มีนักท่องเที่ยว เจอแต่ชาวบ้านในละแวกที่ขับรถไปมาและได้ไปเจอร้านอาหารตามสั่งและพักกินข้าวกันที่นั่น กับบรรยากาศที่เงียบสงบเราเลยได้นั่งกินข้าวและพูดคุยกับคุณป้าเจ้าของร้านอยู่สักพัก หลังจากทานข้าวเสร็จเราสองคนก็ออกเดินทางไปอีกจุด นั่นก็คือทางเหนือสุดของเกาะ เพราะเกาะมีขนาดเล็กและสามารถเที่ยวรอบเกาะได้ และตอนแรกเรามีหมุดหมายว่าจะไปหาดปลื้มสุข แต่เราดันขับไปอีกทางและได้ไปเจอจุดอันซีนอีกหนึ่งจุดบนเกาะ ที่ต้องนั่งรถชาวบ้านขึ้นไปบนยอดเขา นั่นก็คือภูแลเล ภูแลเลคาเฟ่ คาเฟ่เปิดใหม่บนเขาสูงอยู่ทางเหนือสุดของเกาะสิเหร่ และการเดินทางมาที่นี่ต้องนั่งรถที่จัดเตรียมไว้ให้เท่านั้นไม่แนะนำให้ขึ้นมาเอง การมาผิดทางครั้งนี้กลับกลายเป็นของขวัญที่ไม่คาดคิด เพราะเรากลับได้เห็นความงดงามของวิวทะเลที่ตัดกับเกาะน้อยใหญ่ และแนวภูเขาสลับซับซ้อนจนทำให้ผมกับไมค์ต้องหยุดตัวเอง เพื่อยืนมองและเก็บภาพความประทับใจนั้นไว้อย่างไม่รู้เบื่อ เสียงลมทะเลผสมกับแสงแดดอ่อนๆยามสายทำให้บรรยากาศตรงหน้าดูเหมือนภาพวาดที่มีชีวิต เราใช้เวลาที่ภูแลเลและกลายเป็นช่วงเวลาที่เรียบง่ายแต่มีความหมายอย่างไม่น่าเชื่อ บางครั้งการไปผิดทางก็อาจจะพาเราไปพบเจอกับสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในใจ หรือเพียงแค่หลงทางไปจนพบเจอสิ่งสวยงามที่สุด